กฎหมายสายชิวกับเนติเชาว์คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการสอบกพในปี หกสามเนี่ยครับว่ามีวิชากฎหมายด้วยหรือ สำหรับใครนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบกพนะครับเพื่อสอบปีนี้ปี หกสามเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องทราบไว้นิดนึงนะครับว่าทางกพเนี่ยเขาได้เปลี่ยนหลักเกณฑ์เนื้อหาวิชาที่ใช้ในการสอบภาคกในปีนี้แล้วนะครับ เนื้อหาเนี่ยก็จะมีเป็นไปตามภาพนี้ก็คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนวิชาภาษาอังกฤษห้าสิบคะแนน และในส่วนที่สามครับเป็นส่วนที่เพิ่มมาใหม่ก็คือวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยอีกห้าสิบคะแนนรวมเป็นสองร้อยคะแนน ถามว่าแบบเดิมกับแบบใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับทีนี้ดูวงกลมเล็กด้านบนเนี่ยนะครับก็คือเป็นหลักเกณฑ์เดิมจะมีวิชาสามวิชาก็คือวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิชาที่สองคือวิชาภาษาไทยห้าสิบคะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ววิชาที่สามก็คือวิชาภาษาอังกฤษอีกห้าสิบคะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์ใหม่ก็คือวงกลมทางด้านขวาวงกลมใหญ่นะครับ ที่จะใช้สอบในปีหกสามเนี่ย มีสามวิชาเหมือนกันครับแต่ว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ซึ่งเป็นการรวมเอาวิชาความรู้ความสามารถ ทั่วไปเนี่ยกับวิชาภาษาไทยของเดิมมารวมกันเป็นวิชา ชื่อวิชาว่า วิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับอันนี้วิชาที่หนึ่งที่ใช้สอบวิชาที่สองคือวิชาภาษาอังกฤษอันนี้คือคงเดิมห้าสิบคะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดิมเอามาอยู่ในหลักสูตรอันใหม่ อันที่สามเนี่ย ก็คือวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีในส่วนนี้นะครับเป็นวิชาใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเพิ่งจะสอบปีนี้จะใช้สอบเป็นปีแรกอีกห้าสิบคะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าวิชาใหม่เนี่ยมีมีสัดส่วนการสอบที่ไม่น้อยเลยทีเดียว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่ของข้อสอบทั้งหมดเลยนะครับ สามวิชาที่เราใช้สอบเนี่ย รายละเอียดก็คือตามนี้นะครับก็คือวิชาแรกเนี่ยวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยแบ่งเป็นสามวิชาย่อยๆก็คือเป็นการคิดวิเคราะห์เชิงภาษาในส่วนนี้ก็คือเป็นวิชาภาษาไทยก็คือของเดิมคือภาษาไทยของใหม่คือเป็นการคิดวิเคราะห์เชิงภาษา ส่วนที่สองและที่สามเนี่ยก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมและการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณเนี่ยสองส่วนนี้ก็คือวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปของเดิมนะครับในส่วนในส่วนนี้ก็เลยเอามารวมกันเป็นวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับส่วนที่สองวิชาที่สองเนี่ยก็คือวิชาภาษาอังกฤษอันนี้คือคงเดิมไว้ส่วนวิชาที่สามเนี่ยก็คือวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาตำรา ติวสอบเข้ากพเนี่ยเล่มเดิมๆของปีก่อนๆเนี่ยหรือถ้าเราไปร้านหนังสือแล้วเราไม่ดูให้ดีเนี่ยว่ามีการปรับปรุงเป็นแบบใหม่แล้วหรือยังเนี่ยเราก็อาจจะไม่เจอวิชานี้ซึ่งอาจจะทำให้เราพลาดในส่วนของห้าสิบคะแนนที่ใช้สอบนั่นคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถือว่าเป็นการพลาดใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับส่วนวิชาที่สามเนี่ยที่เป็นวิชาที่เพิ่มมาใหม่เนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นวิชากฎหมายล้วนๆเลย ความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเป็นวิชากฎหมายล้วนๆเลย ส่วนว่าเป็นกฎหมายฉบับไหน มีเนื้อหายังไงบ้างอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ ส่วนใครที่ชอบหรือว่าอยากจะติดตามเนี่ยก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ได้นะครับ